ในระหว่างที่เราเจริญสติก็เหมือนกับว่า เราเริ่มจะสร้างสมอบรม เก็บหอมรอมริบไอ้สติสัมปชัญญะให้มากเข้าเอาสัมปชัญญะเป็นเครื่อง เป็นนิมิตหมายแล้วกันเอาสติของเราเป็นผู้เก็บรวบรวมเก็บรวบรวมสัมปชัญญะให้มากๆมากๆมากๆทั้งวันทั้งวัน เหมือนคนภาวนาพุทโธเนี่ยพุทโธคำเดียวสองคำมันไม่พอหรอกพุทโธต้องมาร้อยคำพันคำหมื่นคำแสนคำโน่นให้มันได้อารมณ์ ไม่เหมือนมีคนมากๆเงินห้าบาทสิบบาทเนี่ยไม่พอต้องเงินร้อยบาทพันบาทหมื่นบาทแสนบาทเนี่ยเออมันถึงจะพอ ต้องทำตัวนี้สัมปชัญญะเนี่ยถ้าถ้าทำแบบละกิเลสเนี่ย การยึดมั่นถือมั่นในกายเวทนาจิตเนี่ย เราต้องทำสัมปชัญญะเป็นอารมณ์ เอาสติกำหนดความรู้สึกที่กระทบปลายจมูกดูใจเต้นเนี่ย นี่สอนทางไปนิพพานไอ้ตะกี้นี่สอนทางในการที่แค่กระจัดความง่วงเฉยๆเนี่ยจะต้องมี มีพละกำลังที่เหนือกว่าถ้าเราปล่อยสติออกไปตามรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมอารมณ์นะมันเป็นการหมักหมมทำให้จิตของเราเนี่ยถูกห่อหุ้ม ด้วยเมฆหมอก นะเวลาปฏิบัติปุ๊บเนี่ยจะให้มันผ่านเมฆหมอกไปเห็นแสงสว่างดวงจันทร์ดวงอาทิตย์เนี่ยเนี่ยโอ้ย มันต้องใช้เวลามันหนา เพราะนั้นเราลดเมฆหมอกด้วยโดยการกำหนดเอาไอ้สติมาไว้ที่ตัวที่กายเวทนาจิต กายเคลื่อนไหวใจคิดนึกเนี่ยพอผลสุดท้ายแล้วเราเรานั่งสมาธิเรากำหนดดูลมหรือดูความรู้สึกที่ลมกระทบเนี่ย นะมันก็จะได้ง่ายมันก็จะผ่านในความง่วงได้เร็ว นะแล้ววิธีการช่วยตัวช่วย เร่งรัดคล้ายๆว่าทางลัดในการที่จะผ่านความง่วงได้เร็วก็คือนั่งตอนหิวหิว อย่าเพิ่งอาบน้ำตอนเย็นๆท้องว่างๆเนี่ย เราลองนั่งสมาธิเนี่ยมันจะผ่านสติสัมปชัญญะจะชัดระบบประสาทจะชัดเนี่ยเอาสติดูสัมปชัญญะดูน้ำย่อยออกดูที่เจ็บหลังก็ได้ถ้าเราเคยเจ็บหลังเนี่ยนะ กระดูกสันหลังอาจจะยกของหนักแล้วเสียวแป๊บเนี่ยเราดูที่เสียวแป๊บนึงก็ได้ดูไปเรื่อยๆเผลอไปตั้งใหม่เผลอไปตั้งใหม่หรือดูที่น้ำย่อยออก ยังไม่ต้องดื่มน้ำยังไม่ได้ทานอาหารเนี่ยนะแล้วมันจะผ่านความง่วงไปได้ง่าย พอมันเข้าไปสู่อารมณ์ละเอียดได้หน่อยแล้วเรารู้จักความสุข จากการที่เราเราได้พ้นจากความง่วงหรือความทุกข์อันนี้ไปแล้วเนี่ยเราจะทรงอารมณ์รู้จักต้องรู้จักการประคองรักษาอารมณ์แล้วมันถึงจะเข้าง่าย ถ้าไม่ประคองแล้วเราปล่อยไปตามรูปเสียงกลิ่นรสนะถึงเข้าความละเอียดได้แล้วลมละเอียดได้แล้วเนี่ยความรู้สึกละเอียดได้แล้วเนี่ยผ่านนิวรณ์ได้แล้วเนี่ย เราดันออกมารับนิวรณ์รูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมอารมณ์ต่อเนี่ย ไอ้ทีนิมิตะมันก็กลับมาต่ออีกก็แหละ เทคนิคของนักปฏิบัติก็คือลดอาหารลง ทำท้องให้ว่าง มันเข้าได้แล้วเราประคองรักษาอารมณ์ไปเรื่อยๆต่อไปความง่วงก็ อาจจะมาเยือนแวบหนึ่งแล้วก็หายไป เวลาเราเข้าสมาธิ เนี่ยง่ายๆ